ทาวน์เฮ้าส์สองชั้น ยี่สิบเก้า ตารางวา วิวภูเขาใกล้ทะเลชะอำแค่ สี่ร้อยหกสิบ เมตร ทาวน์เฮ้าส์หน้ากว้าง ห้า เมตร ลึก ยี่สิบสาม เมตร กว้างขวางสะดวกสบาย เหมาะกับการอยู่อาศัยหรือปล่อยเช่าก็ได้ ต่อเติมระเบียงชั้นสอง เพื่อรับลมทะเลชมวิวภูเขา เดินทางเข้าออกได้หลายทาง ลงทะเลทางซอยเจ้าลายสาม หรือจะเข้ามาทางฝั่งถนนเพชรเกษม ซอยข้างแมคโคร หรือจะมาทางไฟแดงซอยราชกีสองก็สะดวก ภายในบ้านสะอาดสะอ้าน ทาสีเก็บงานด้วยสีน้ำอะคริลิกของโจตัน สองห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องโถงโปร่งโล่ง ที่จอดรถกว้างขวาง หนึ่งห้องครัว ต่อเติมซิงค์ล้างจานปูกระเบื้องเรียบร้อย ทาวน์เฮาส์หันทางทิศเหนือ ติดกับอยู่เย็นพูลวิลล่า ใกล้ซีลีนพูลวิลล่า บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบเป็นส่วนตัว ข้างเคียงมีเพื่อนบ้าน มีทาวน์เฮาส์ปล่อยเช่า หาข้อมูลเปรียบเทียบได้ง่าย ทาวน์เฮาส์สุดคุ้มราคาประหยัด ท่านใดที่มองหาบ้านพักอยู่อาศัย หรือการลงทุนเพื่อปล่อยเช่า อยากให้รีบมาดูมาพิจารณาเลยนะครับ สนใจสอบถามพูดคุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า เก้า หก หนึ่ง ห้า ห้า เลยนะครับ